ทุกคนนั่งแข็งเป็นหุ่นยนต์เลยอะ มานั่งตรงๆ ช่วยกันร้องนะคะ สองบรรทัดเลยนะ 3 4
こんなこといいな、できたらいいな、こんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
โอเค ทีนี้ ทีละสองคน ยูฟ้ากับหมอนไหมมา ที่เหลือเงียบๆฟังเพื่อน 3 4
こんなこといいな、できたらいいな、こんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
อ้าว อิพา โอเค สามคนตรงกลาง 3ไม่ตะโกนนะคะ ร้องพร้อมๆกัน 3 4คอน
こんなこといいな、できたらいいな、こんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
โอเค มาสามคนฝั่งริม แถมให้หน่อยจิ๊บช่วยข้าวสวยเล่นหน่อย โอเค ช่วยร้องหน่อยนะ 3ปันปันให้ได้ 3 4คอน อ้าวอันในยู อิพา โอเค สองบรรทัดแล้วคุณจิ๊บให้พัก ไป
ไปไหน